วิสัยทัศน์ ตำบลหนองสนิท ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เกษตรอินทรีย์สู่มาตรฐานสากล เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง นางวรรณิศา นิลกาญจนกุล กำนันตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2509 ณ บ้านเลขที่ 47/1 บ้านนาดี หมู่ 7 ตำบลโพสี อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันอายุ 59 ปี นางวรรณิศา นิลกาญจนกุล กำนันตำบลหนองสนิท ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านวานไพรศรี หมู่ 6 ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2538 และต่อมาได้รับแต่งตั้งให้รับตำแหน่งกำนันตำบลหนองสนิท เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 จนถึงปัจจุบัน กำนันวรรณิศา นิลกาญจนกุล เป็นผู้ประพฤติตน เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่ช่วยเหลืองานราชการ ในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของชาวบ้าน และเป็นผู้ปกครองดูแลทุกสุขของประชาชนทั้งตำบล ช่วยเหลือกิจการต่างๆของหมู่บ้าน มีจิตสาธารณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในท้องที่ ป้องกันการโจรกรรมผู้ร้าย และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามอำนาจหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยยึดหลักปฏิบัติตาม หลักธรรมาภิบาล หรือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หรือ Good Governance เป็นหลักการบริหารเพื่อการอยู่ร่วมกันในบ้านเมือง และสังคม อย่างมีความสงบสุข สามารถประสานประโยชน์ และคลี่คลายปัญหาข้อขัดแย้ง โดยสันติวิธี และพัฒนาสังคม ให้มีความยั่งยืน โดยยึดหลักนิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส และการมีส่วนร่วม เป็นแบบอย่างผู้นำที่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่และประชาชน ด้วยการน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ได้พระราชทานในการอบรมกำนันผู้ใหญ่บ้านมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ มุ่งมั่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน ด้วยความเต็มใจและเสมอภาคมีจิตสำนึกเสียสละรับผิดชอบรักษาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ยืนหยัดในหลักความถูกต้องบนพื้นฐานของหลักนิติธรรมและคุณธรรม ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการทำงานและคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญ เชื่อมโยงกลุ่มภาคีเครือข่ายต่างๆ ให้มีการบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน กำนันวรรณิศา นิลกาญจนกุล เป็นผู้ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย โดยเป็นคณะกรรมการเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตย เป็นวิทยากรสร้างเครือข่ายผู้นำแบบประชาธิปไตย ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ โดยเคารพเสียงส่วนใหญ่ และรับฟังความเห็นต่างหรือเสียงส่วนน้อย ลดความขัดแย้งเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีร่วมมือในการพัฒนาชุมชน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามอำนาจหน้าที่ อย่างเต็มกำลังความสามารถโดยยึดหลักนิติธรรมหลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความมีส่วนร่วม มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เสริมสร้างการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ รวมทั้งได้นำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือความพอประมาณความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดีภายใต้เงื่อนไข การมีความรู้คู่คุณธรรม ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้ง ภายในพื้นที่จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม กำนันวรรณิศา นิลกาญจนกุล เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการรวมกลุ่ม เพื่อจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ร่วมกัน ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน บูรณาการ เชื่อมโยงกลุ่มเครือข่ายต่างๆ มุ่งเน้นเสริมสร้าง ความปรองดอง สมานฉันท์ เลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี ลดความขัดแย้งอย่างเป็นธรรม ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือ อพป เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบล หมู่บ้าน ดังนี้ ติดตามการดำเนินงานด้านงานธุรการ การรับจ่ายการรักษาเงินและทรัพย์สินของหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการที่เป็นปัจจุบัน ถูกต้องและโปร่งใส ประชาสัมพันธ์ข่าวสารหรือข้อสั่งการผ่านการประชุมประชาคม หอกระจายข่าวรวมทั้งติดประกาศเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและนำไปปฏิบัติร่วมกัน ใช้ธรรมนูญตำบลเป็นข้อปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันของคนในตำบล และใช้การไกล่เกลี่ยประนีประนอมแก้ไขปัญหาและลดความขัดแย้งในชุมชนทำให้ชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ สามัคคีปรองดอง จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้านและตำบล ในระบบโปรแกรมสำเร็จรูปสามารถนำไปใช้วิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชนให้มีความเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิท โดยเกิดจากปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงนำไปสู่การดำเนินการนำแผนพัฒนาชุมชนที่เกินศักยภาพของหมู่บ้าน บรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที ส่งเสริม สนับสนุน ให้มีการบูรณาการกองทุนต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนการทำงานในตำบล เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ เช่น กลุ่มสถาบันการเงินบ้านหนองสนิท หมู่ที่ 9 ที่มีความเข้มแข็ง มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 10 ล้านบาทต่อปี ส่งเสริมให้คณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำและประชาชนร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชน เพื่อป้องกันปัญหาการทะเลาะวิวาท และลดปัญหาอาชญากรรม ทำให้ประชาชนอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน มีการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น การนำเอากล้องวงจรปิดมาช่วยในการสอดส่อง ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ชุมชน มีไลน์กลุ่มหมู่บ้านและตำบลเพื่อแจ้งข่าวสาร และประสานการทำงานที่รวดเร็ว และทันท่วงที ช่วยลดขั้นตอนการทำงาน ลดค่าใช้จ่าย และลดการใช้กระดาษโดยไม่จำเป็น การดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน หรือ Sustainable Village ผ่านเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืน 7 ข้อดังนี้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่มีความมั่นคงแข็งแรง โดยประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการแนะนำช่วยเหลือให้เป็นไปตามมาตรฐาน และถูกหลักสุขอนามัย ติดตามส่งเสริมให้ชาวบ้านทุกครัวเรือน มีการปลูกผักสวนครัว ปลอดสารพิษแบบหมุนเวียน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และการแบ่งปันกันในชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนทุกครัวเรือน ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างถูกวิธี เช่น ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ส่งเสริมกระบวนการกระจายอำนาจในชุมชน โดยกำหนดให้แต่ละหมู่บ้านมีการแบ่งคุ้มและมีหัวหน้าคุ้ม ช่วยให้สามารถดูแลกันได้อย่างทั่วถึง มีการประชุมประจำเดือนของกรรมการหมู่บ้าน ประชาคมหมู่บ้าน และกรรมการระดับตำบล เพื่อนำปัญหามาปรึกษาหารือร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่น ๆ ในพื้นที่ เพื่อหาทางในการช่วยเหลือแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญ ฟังธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และจัดงานสืบสานประเพณีตามฮี12 ครอง 14 กำหนดให้แต่ละชุมชนมีการพัฒนาหมู่บ้านของตนเองอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อรักษาความสะอาดเรียบร้อย น่าอยู่ และรวมทั้งมีการจัดเวรยามในช่วงกลางคืน เพื่อดูแลความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อยในชุมชน การดำเนินโครงการหมู่บ้านแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หรือหมู่บ้านอยู่เย็น มีการประชุมประชาคมเพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลนำไปสู่การพัฒนาจนได้รับรางวัลด้านการบริหารจัดการดีเด่นอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้าน จัดกิจกรรมปกป้องเทิดทูนสถาบัน กิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญของชาติ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการลงพื้นที่สำรวจระดับครัวเรือนอย่างเป็นระบบ เพื่อจัดเก็บเป็นฐานข้อมูลปัญหาความต้องการของคนทุกช่วงวัย ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดูแลสวัสดิการกลุ่มเปราะบางส่งเสริมการมีอาชีพ และการมีงานทำในชุมชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและปัญหาการว่างงาน ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ ในพื้นที่แบบบูรณาการ เช่นในช่วงเข้าพรรษาทุกปี จัดให้มีประเพณีถวายภัตตาหารเพลทุกวัด ทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลหนองสนิท เพื่อให้ประชาชนเข้าวัดฟังธรรม รักษาศีลห้า จัดกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา ลดละเลิกอบายมุข ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน กำนันวรรณิสา นิลกาญจนกุล เป็นผู้นำการรวมพลังจิตอาสาในพื้นที่ สร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ซ่อมแซมบ้านเรือน ให้ผู้ประสบภัยพิบัติ การทำความสะอาด หมู่บ้าน และพื้นที่สาธารณะส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีความปรองดองสมานฉันท์ด้วยการนำเอาวิถีชีวิต และวัฒนธรรม เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง สร้างความมั่นคง ปลอดภัยในชุมชน โดยการจัดชุดตรวจลาดตระเวน เพื่อป้องกันอาชญากรรม และการก่อความไม่สงบเรียบร้อยในทุกหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎกติกา ข้อบังคับระเบียบกฎหมาย มีการกวดขันป้องปรามสอดส่อง ดูแลพื้นที่มีการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างวินัยการออมของประชาชน เพื่อเป็นหลักประกันในวัยเกษียณทำให้ปัจจุบันมียอดเงินออมสะสมทั้งสิ้นกว่า 1,800,000 บาท รณรงค์ส่งเสริมประชาธิปไตยให้ความสำคัญในการใช้สิทธิเลือกตั้งทุกระดับ ปลูกป่า พัฒนาแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิต เพื่อเพิ่มมูลค่า รณรงค์ให้มีการไถกลบตอซังข้าวลดการเผา การปลูกพืช บำรุงดิน การทำปุ๋ยหมัก ด้วยนวัตกรรมวิศวกรรมแม่โจ้1เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และลดต้นทุนการผลิต เป็นต้น ผลการปฏิบัติงาน ตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ การพัฒนาและส่งเสริมด้านเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจร และยั่งยืนส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ในระดับหมู่บ้าน และตำบล ทำให้ปัจจุบัน ตำบลหนองสนิท มีแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์2แห่ง และสามารถขยายพื้นที่ทำการทำเกษตรแบบอินทรีย์มากกว่า 3,000 ไร่ และได้มีการผลักดันให้นำโปรแกรมไทยสคูลลันช์มาใช้กับทุกโรงเรียน ส่งเสริมให้มีการจัดการอาหารปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียน เพื่อให้เด็กวัยเรียนได้มีสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดี นอกจากนี้ยังได้บูรณาการขยายผลไปสู่การส่งเสริมให้ผู้ด้อยโอกาส หรือกลุ่มเปราะบาง เด็กและเยาวชนที่หลุดออกนอกระบบ ได้มีอาชีพและรายได้ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ลดความเหลื่อมล้ำป้องกันปัญหายาเสพติด และปัญหาอื่นๆ อย่างเป็นรูปธรรม นอกจากจะปฏิบัติหน้าที่ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองสนิท ดังที่กล่าวมาแล้ว กำนันวรรณิศา นิลกาญจนกุล ยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลืองานทางราชการ ทั้งในด้านข้อมูลในพื้นที่การประสานงาน และการกระจายข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการไปติดต่อราชการ งานบริการชุมชนอื่น ๆ เช่น การตั้งจุดตรวจ และบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ และการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นต้น ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษของการเสียสละอุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลืองานราชการ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้ประชาชนชาวตำบลหนองสนิท ด้วยความภาคเพียร วิริยะ อุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจ และมีจิตสาธารณะ ทำให้กำนันวรรณิศา นิลกาญจนกุล เป็นที่รักใคร่ของประชาชน และเป็นที่เคารพของผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่เคยมีประวัติการถูกร้องเรียน หรือประวัติการถูกลงโทษจากทางราชการ จากการปฏิบัติหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน จนได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 อย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติการันตีความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์มากมาย มีผลงานการบริหารจัดการและบูรณาการที่โดดเด่น เช่น โครงการศูนย์เรียนรู้หนองสนิทรุ่งเรือง เมืองเกษตรอินทรีย์ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 1 การบริหารจัดการที่ดี จากสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรี ประจำปี 2567 เป็นต้น จึงถือได้ว่า กำนันวรรณิศา นิลกาญจนกุล เป็นปูชนียบุคคล ผู้เป็นแบบอย่างที่ชาวตำบลหนองสนิท ให้การยกย่องเชิดชู และภาคภูมิใจอย่างแท้จริง
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้ จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา